อันนี้ก็ยังไม่เป็นไรเท่าไหร่ เพราะว่าทางด้านของรัฐของจีนเนี่ยมันก็เจอปัญหา headwind อยู่หลายเรื่องนะเรื่องอสังหาริมทรัพย์หนึ่ง
ค่ะ
นะครับอันที่สองเรื่องของ เรียกว่าการบริโภคยังไม่ได้เต็มที่นะครับแต่สิ่งที่ทางด้านจีนประสบความสำเร็จคือเขาสามารถชดเชยนะครับและแม้กระทั่งส่งออกที่เขายังไม่ได้เน้นเต็มที่ยังมีสัดส่วนประมาณ 30% แต่ที่สำคัญก็คือเขาบรรลุไอ้ตรงที่สำคัญมากเรื่องของ AI เรื่องของ manufacture อันนี้ต่างหากครับที่เขาต้องการให้ความสำคัญที่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นในกรณีก็มีการพูดง่าย นักวิเคราะห์เขามีการวิเคราะห์ว่า 2627 ทางรัฐบาลเองก็คงก็รู้อยู่แล้วว่าสถานการณ์ เพราะฉะนั้นไม่อยากที่จะเพราะว่าเงินหรือทรัพยากรเนี่ยเขาจะต้องใช้เต็มที่เพื่อสร้างพลังในการที่จะทำให้จีนเนี่ยบรรลุเป้าหมายแม้กระทั่งผมยกตัวอย่างง่ายๆ เรื่องของอะไรครับเรื่องของงบประมาณต่างๆเหล่านี้เรื่องทางทหารเนี่ยนะเราจะเห็นได้ชัดว่าเขาให้ความสำคัญงบประมาณทหารเพิ่มขึ้น 7%แต่ว่ามีคนมาบอกว่ามันสังเกตดูสิครับมีบริษัทที่ผลิตอาวุธที่รัสเซียขาดทุน 10% ในขณะที่อื่น แต่จริงๆ อันนี้เป็นเรื่องที่เขาต้องการที่จะเน้นเรื่องของคอร์รัปชันต้องการที่จะนั่นแต่ว่าเป้าหมายในการที่จะ modernization ต่างๆเหล่าเพราะจะพูดง่ายๆเขาดูจากเรื่องของสิ่งที่รัฐบาลทำเรื่องของเป้าหมาย modernization ความยิ่งใหญ่ เพราะนั้นอสังหาริมทรัพย์ไม่ใช่เป้าหมายในสิ่งที่เขาพูดเรียกว่า ต้องการเหมือนเดิมแล้ว